สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันช่วยเหลือคนเร่ร่อนนะคะ ก็สำหรับอย่างแรกนะคะ เรากดไปที่ go to main นะคะ เพื่อที่จะไปสมัคร Register ค่ะ อันนี้ก็กด Register now ค่ะ ก็ทำการกรอก username password และอีเมลลงไป ก็คือแอปนี้นะคะจัดทำขึ้นมาเพื่อที่เวลาเราเดินออกไปเที่ยวหรือว่าไปสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วเราเจอคนเร่ร่อนหรือคนขอทานเนี่ย เราก็จะได้ส่งข้อมูลนะคะไปให้เจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะคะ ให้กับบุคคลเหล่านั้น เพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็จะคือมาดูแลความเป็นอยู่ของบุคคลเหล่านั้นให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ อ่านี้นะคะก็คือเมื่อเรากรอกอีเมลเสร็จแล้ว password เสร็จแล้ว username เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด sign up now นะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอสอนเป็นการล็อกอินโดยการใช้ Facebook นะคะอ่าเราก็จะทำการกรอกเอ่อเป็น ไอ ดี กับ password ของ Facebook เข้าไปเลยนะคะอ่า ไอ ดี Facebook นี่ก็คือเราเราจะต้องมีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือจัดการกรอกไปเลยตามที่เคยใช้ปกติค่ะ กดเข้าสู่ระบบนะคะ มันก็จะขึ้นมาถามว่าให้เราเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ไหม คลิกโอเคเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเข้ามาที่หน้าคำร้องขอนะคะ ก็คือเป็นการร้องขอความช่วยเหลือนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะต้องกรอกเพศของคนที่เราต้องการจะช่วยเหลือก็คือเป็นเพศของคนเร่ร่อนหรือว่าคนขอทานที่เราเจอเนี่ยนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นว่าในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการกรอกประมาณว่า คือเราเจอเขาเดินอยู่บ่อยๆนะคะ ในเวลากลางคืนแถวๆตลาดไนท์บาซ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือหรือว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมอื่นๆก็ได้นะคะ ที่เราเห็นจากภายนอกอาจจะประมาณว่าเอ่อเห็นบุคคลเหล่านี้นะคะ มีพฤติกรรมเอ่อมีพฤติกรรมที่ว่าคลุ้มคลั่งไหม หรือว่าเขาอาจจะสติสัมปชัญญะไม่สมประกอบอะไรอย่างนี้ก็คือขอเป็นเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเราเราเห็นบ่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ insert ข้อมูลนะคะ เพื่อที่เราจะทำการเพิ่มข้อมูลเนี่ยเพิ่มข้อมูลนี้นะคะ ลงไปในฐาน Database ของเรานะคะ มันก็จะขึ้นว่า insert database success นะคะ อันนี้ก็จะคือให้ดูอันนี้ database นิดหน่อยก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดกลับมาที่ Photo ค่ะ กดเข้าไปที่ Photo นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรูปถ่ายของคนที่ต้องการช่วยเหลือนะคะ ในอันนี้ก็คือเพิ่มรูปถ่ายเพื่อที่ว่าเวลาเจ้าหน้าที่เขามาช่วยเหลือนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเออบุคคลที่เขาควรจะช่วยเหลือนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาเป็นรูปผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรากด back กลับไปค่ะ เพื่อที่ว่าจะต้องไปเพิ่มสถานที่ที่ว่าเราพบคนเร่ร่อนหรือว่าคนเร่ร่อนนั้นอยู่นะคะ ก็กดที่ location ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปใน location แล้วนะคะ ก็จะกดที่ show location นะคะ ก็จะเป็นการบอกที่อยู่ของคนเร่ร่อนที่เราเจอก็จะขึ้นมาเป็น latitude กับ longitude นะคะ จากนั้นเมื่อกด back นะคะ ข้อมูลนี้ก็คือจะถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอันจบการใช้แอปนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ